ผมจะมาแบ่งปันนะครับ 5 เทคนิคนะครับที่ดีนะครับที่คุณนำไปใช้ในทุกเช้าก่อนออกจากบ้านนะครับ รับรองว่าดวงของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอซันทายดวงหรือช่อง sunpredict อีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ หมอซันจะมาแนะนำ 5 เทคนิคนะครับที่ทำทุกเช้าก่อนออกจากบ้านเนี่ยรับรองว่าดวงคุณเนี่ยดีขึ้นในทุกๆวันแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ดวงแย่หรือดวงร้ายเนี่ยจากร้ายเนี่ยก็จะเบาลงนะครับเรียกได้ว่าเบาลง แต่ถ้าบางคนเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นไปเลยนะครับ จากคนที่ดวงกลางๆเนี่ยก็จะดีขึ้น และถ้าเกิดว่าคนที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเฮงพุ่งไปเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นยังไงเนี่ย5เทคนิคนั้นจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันนะครับสำหรับเทคนิคแรกของหมอซันนะครับก็คือการมีสติครับ การมีสติเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ คือเรารู้ตัวว่าเราจะทำอะไร เรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ บางคนเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยรีบแต่เช้าเลยนะครับ เข้าห้องน้ำเนี่ยยังไม่ทันออกจากบ้านเลยนะ ลื่นแล้วนะครับ ลื่นล้มแล้วหัวฟาดตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เจ็บตัวแต่เช้าเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยคือเรารีบเนี่ยมันประหยัดเวลาได้ไม่กี่วินาทีหรอกครับ ฉะนั้นเนี่ยเราควรมีสติก่อนเลยอันดับแรกคือเราต้องรู้ก่อนเลยว่าเรากำลังจะทำอะไรทำไปเพื่ออะไร แล้วเราควรจะระมัดระวังตรงจุดไหนอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรารีบในตอนเช้าเนี่ยมันทำให้ ชีวิตเราเนี่ยโอ้โหดูยุ่งเหยิงไปหมดในทั้งวันนะครับ เนื่องจากว่าตอนเรารีบๆเราขาดสติเนี่ยมันจะดึงดูดพลังงานลบๆ อารมณ์ลบๆ ความรู้สึกลบๆ ความรู้สึกแบบร้ายๆเข้ามาหาตัวเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแย่ลงนะครับ จากใครที่ดวงดีอยู่มันก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกคือคุณควรจะมีสติก่อนเลยนะครับ คุณไม่ควรที่จะรีบรนจนเกินไปนะครับ บางคนเนี่ยบอกผมว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยรีบมากนะครับ รีบจนแบบว่า เท้าพลิกก็คือดวงไม่ดีเลยครับ วันนั้นทำอะไรก็ไม่สะดวก ทำอะไรก็ไม่โฟลว์ทำอะไรก็ไม่คล่อง ดังนั้นนะครับ การมีสติสำคัญมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่คุณตื่นมาเนี่ย ถ้าคุณไม่มีสติ คุณทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย ยากนะครับ ที่คุณจะทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีของคุณ ยากมากที่วันนั้นจะเป็นวันของคุณนะครับ สำหรับข้อที่2นะครับ ก็คือไหว้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่ากราบคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคนที่เลี้ยงดูมานะครับ บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวหมอซันผมไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ ผมไม่ได้อยู่กับคุณแม่ ผมไม่ได้อยู่กับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผมมาอยู่คนเดียวผมควรจะทำอย่างไรดีนะครับอย่างนี้เนี่ยก็ให้ไหว้แบบให้ระลึกถึงท่านนะครับระลึกถึงคุณบิดามารดาหรือบางคนที่คุณพ่อคุณแม่ท่านไม่ได้เลี้ยงดูมาเนี่ยก็ให้ระลึกถึงท่านเอาก็แล้วกันนะครับแล้วก็กราบไปบนหัวนอนนะครับกราบไปนะครับก็ว่าระลึกถึงของท่านแล้วนะครับว่าเราระลึกถึงบุญคุณที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาบุญคุณที่ท่านเคยได้ช่วยเหลือเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กหรือในตอนไหนก็แล้วแต่นะครับบางคนเนี่ยจากบ้านจากถิ่นฐานจาก ครอบครัวมาสร้างตัวในต่างถิ่นต่างแดนหรือแดนไกลนะครับบางคนนี่ไปข้ามจังหวัดบางคนข้ามประเทศนะครับก็คือ อย่างนี้เขาก็ไม่สามารถกราบคุณพ่อคุณแม่ของเขาได้นะครับก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการนี้นะครับระลึกนึกถึงท่านนะครับแล้วก็กราบท่านลงก่อนนะครับเพราะว่าพระคุณของพ่อของแม่เนี่ยคือคนที่คิดถึงคุณพ่อคุณแม่คนที่กตัญญูเนี่ยเทวดาที่รักษาเขาอยู่เนี่ยจะมองเห็นนะครับแล้วจะดลจิตดลใจดลบันดาลให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างเคสผมเองก็ได้นะครับก็คือวันนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นวันที่หม่นๆของผมนะก็คือเช็คดวงตัวเองอะไรนะครับวันนั้นเนี่ย เดินน่ะคือผมเดินไม่ค่อยระวังวันนั้นไม่ค่อยมีสตินะครับเรียกได้ว่าขาดข้อแรกเลยนะครับก็ปรากฏว่าเดินอ่ะเกือบโดนรถเหยียบเท้าอ่ะแต่วันนั้นอ่ะคือโชคดีก็คือไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนมาออกมาจากบ้านนะครับจากร้ายมันก็จะพ้นไปได้นะครับคือบางคนอาจจะบางวันอาจจะมันไม่ใช่ดวงดีอ่ะมันไม่ใช่แบบเปลี่ยน 100% นะบางทีเปลี่ยนจากร้ายมากๆกลายเป็น ร้ายน้อยลงหรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนไม่ดีไปอะไรแบบนี้นะครับคือจริงๆการกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องมงคลอยู่แล้วนะก็การถือว่าเป็นการระลึกถึงบุญคุณของผู้ที่เลี้ยงดูเรามานะครับก็คือทำให้เรามี พลังใจมีพลังจิตมีพลังใจคนเราเนี่ยพอมีพลังจิตมีพลังใจเขาจะทำอะไรมันก็ราบรื่นนะครับส่วนข้อที่3นะครับก็คือการสวดมนต์นะครับการสวดมนต์เนี่ยคุณจะสวดระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยหรือคุณจะสวดระลึกถึงเทพที่คุณนับถือก็ได้นะครับไม่อันนี้ไม่ fix นะครับหลักการผมไม่เคย fix นะครับบางวันอาจจะ ต้องใช้ อาจจะถ้าไม่มีเหตุเร่งอะไรเนี่ยก็แนะนำให้สวดถึงคุณพระรัตนตรัยเพราะว่าบางครั้งการสวดโดยระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเนี่ยจะเป็นเหมือนกราฟขั้นบันไดคือบางครั้งอาจจะให้ผลช้ากว่าไหว้เทพนะแต่ว่าจะให้ผลถ้าให้ผลแล้วอ่ะจะยาวนานกว่านะครับแต่การไหว้เทพเนี่ยก็คือจะได้ผลเร็วกว่าแต่ว่าก็อาจจะต้องไหว้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วแต่นะถ้ายังไม่มีงานสำคัญหรือว่างานเปลี่ยนชีวิตอะไรพวกนี้แนะนำให้ไหว้คุณพระรัตนตรัยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงานสำคัญถึงขั้นแบบโอ้ยเปลี่ยนชีวิตนะครับจะรับทรัพย์รับโชคก็แนะนำให้ไหว้เทพที่ท่านนับถือนะครับคาถาจะบทสั้นบทยาวบทย่อบทเต็มได้หมดเลยนะครับบางคนนับถือที่ ชัดๆเนี่ยที่เด่นๆในประเทศไทยที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่ก็คือองค์พระพิฆเนศนะครับก็ง่ายๆครับท่องนะโมสามจบแล้วก็นึกถึงองค์พระพิฆเนศนะครับถ้าเป็นเทพนะก็โอมศรีคเนศายะนมหาแล้วก็ขอให้ท่านดลบันดาลให้ ดำเนินชีวิตอย่างราบรื่นนะครับหรืออย่างบางคนนับถือองค์พญานาคนะครับก็ไม่รู้ว่าจะนับถือองค์ไหนดีก็ให้คาถารวมนะครับก็ท่องนะโมสามจบนะครับแล้วก็ท่องอะมุหะกะสุภุนยคะนะเป็นคำ9คำแต่ว่าจะทำให้วันนั้นเนี่ยของคุณเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับหรือถ้าใครนึกถึงคุณพระรัตนตรัยแต่ไม่รู้จะสวดคาถาอะไรดีนะครับก็ง่ายๆครับ อิติปิโสนะครับจบอย่างน้อยจบหนึ่งเอาให้ได้จบหนึ่งนะครับหรือถ้าบอกว่าเอ้ยไม่ค่อยมีเวลาสั้นไปอรหังสัมมาอันนี้ง่ายสุดเลยนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับก็ ทำให้การสวดมนต์เนี่ยจะทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรามีสติแล้วก็ดึงดูดพลังงานบวกๆพลังงานดีๆเข้าหาตัวเราเองนะครับทำให้ชีวิตเรานี่ก็ดีขึ้นนะครับข้อที่4ครับนั่งสมาธิครับ อันนี้ผมได้ศึกษามาในระยะหนึ่งนะรู้สึกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันช่วยอะไรหลายๆอย่างเรามากนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราใจเย็นลงทำให้เรามีสติที่มากขึ้นนะครับเพราะบางครั้งสติกับสมาธิเนี่ยเขาไปคู่กันนะครับบางคนถ้ามีสมาธิ คือเวลาเรามีสมาธิเนี่ยบางครั้งเราจะทำอะไรช้าลงนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนิดหน่อยคือไม่หลักแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่จะทำอะไรได้เฉียบคมแล้วก็ทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะ โอเคมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราฝึกนั่งสมาธินะครับอย่างน้อยวันหนึ่งอย่างน้อย5นาทีก็ยังดีนะครับก่อนออกจากบ้านเนี่ยถ้าใครทำได้5นาทีก็ยังดีนะครับบางคนบอกโอ้ยหมอซันผมทำไม่ได้ผมไม่เคยนั่งเลยนะครับก็เอาลดลง3นาทีพอนะครับง่ายๆเลยคือต้มมาม่าสุกเลยนะครับหรือบางคนโอ้โหน้อยกว่านั้นอีกไม่เคยจริงๆเลยนะครับคือโอ้โหตอนเด็กๆนี่ตอนครูให้นั่งสมาธิแกล้งเพื่อนตลอด1นาทีพอนะครับลองนั่งสมาธิ1นาทีนะครับวิธีการก็อาจจะไม่ต้องฟิกนะครับบางคนถ้านั่งใหม่ๆอาจจะต้องนั่งตัวตรงพุทโธพุทโธอย่างนั้นจะเกร็งเกินไปให้คุณแค่ นั่งหลับตาเฉยๆก่อนนะบางคนไม่เคยนั่งเลยมันยากนะผมก็เคยลองตอนเด็กๆนะครับยากนะครับให้คุณ หลับตาเฉยๆแล้วก็นั่งไม่ต้องคิดอะไรอย่าเสพสื่ออย่าเพิ่งเสพสื่อนะครับอย่าไปเสพข่าวอะไรลบๆบวกๆใน Facebook ในเว็บอะไรอย่าเพิ่งเสพนะครับนั่งสมาธิก่อนนะครับให้มันมีสติให้มันมีพลังงานอะไรเข้ามาก่อนนะครับจะดีมากๆนะครับสุดท้ายครับคือการวางแผนชีวิตครับบางคนมองข้ามไปก็บอกโอ้ผมใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวันหนูใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวันก็บางทีเนี่ย เราอาจจะมองอะไรข้ามอะไรไปหลายๆอย่างนะครับบางวันเนี่ยเราไม่ได้วางแผนชีวิตเนี่ยถ้าคุณลองเปรียบเทียบนะลองวางแผนชีวิตกับไม่วางแผนชีวิตเนี่ยชีวิตมันต่างกันนะเวลาที่คุณเหลือเพิ่มในการเอาไปหาอาชีพเสริมหรือว่าทำอะไรเพิ่มเนี่ยมันก็ต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยต้องวางแผนชีวิตนิดนึงเพราะว่าการวางแผนชีวิตมันจะทำให้เรามีเวลาเพิ่มทำให้เราสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้มากยิ่งขึ้นสามารถที่จะลดเวลาในการทำสิ่งไม่จำเป็นได้อย่างบางครั้งเนี้ย เราวางแผนชีวิตว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังกับวันที่ไม่ได้วางเนี่ยวันที่ไม่ได้วางมันสเปะสปะไปหมดเลยบางทีแบบอะไรเข้ามาเราก็ทำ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 ปรากฏสิ่งที่จำเป็นต้องทำในวันนั้นจริงๆคือไม่ได้ทำเลยนะครับผิดกับ การที่วางแผนไว้ก่อนแล้วถ้าคุณวางแผนไว้ก่อนคุณได้ทำ ในสิ่งที่จำเป็นนะบางอย่างที่ไม่จำเป็นพอเข้ามาเราก็ต้องปฏิเสธไปบ้างเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราได้เป้าหมายไม่ใช่เราแล้งน้ำใจนะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นกับชีวิตเราจริงๆดังนั้นก็อาจจะต้องปฏิเสธไปทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น5เคล็ดลับนะครับการทำให้ดวงดีขึ้นในแต่ละวันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่รับชมอยู่จะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับอยากให้ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากฟังเรื่องไหนอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ โพสต์ไว้นะครับในจะเป็นใน Facebook หรือใน YouTube ก็ได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ